สพทนค1หนองคายตั้งอยู่ที่ชายแดนภาคอีสานในแหล่งลุ่มน้ำลำโขงสายทาน
การนำ KM มาใช้ในการพัฒนาองค์กร ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีแนวคิดที่จะสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรว่าการจัดการความรู้ในองค์กรไม่เป็นการเพิ่มภาระงาน แต่ทำให้บุคลากรมีความเข้าใจในการนำ KM มาใช้ในการพัฒนาองค์กร ว่าทำไปทำไมได้ประโยชน์อย่างไร โดยการสร้างรูปแบบการจัดการความรู้ที่นำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของบุคลากร และโรงเรียนในสังกัด จนสามารถพัฒนาผลการปฏิบัติงานตามกรอบภาระหน้าที่ให้เป็น Best Practice ของเขตพื้นที่ได้ ซึ่งเป็นการสนองนโยบายการบริหารจัดการภาครัฐ ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ วัตถุประสงค์ของการนำ KM มาใช้ในการพัฒนาองค์กร มีวัตถุประสงค์ 4 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 เพื่อใช้กระบวนการบริหารจัดการความรู้ พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของเขตพื้นที่ ประการที่ 2 เพื่อใช้กระบวนการบริหารจัดการความรู้ พัฒนาผลการปฏิบัติงานของบุคลากร ในเขตพื้นที่ให้ส่งผลการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ประการที่ 3 เพื่อให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรในเขตพื้นที่ โดยผ่านศูนย์บริหารการจัดการความรู้ ประการที่ 4 เพื่อสร้างรูปแบบการจัดการความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของบุคลากร ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต 1 และโรงเรียนในสังกัด สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการพัฒนา มี 2 กลุ่มได้แก่ บุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต 1 และบุคลากรภายในโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งกระบวนการพัฒนานวัตกรรม การนำ KM มาใช้ในการพัฒนาองค์กรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต 1 มี 7 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนการจัดทำแผนการจัดการความรู้ค่ะ ซึ่งเขตพื้นที่ของการศึกษาหนองคายเขต 1 ได้จัดทำแผนพัฒนาองค์กรโดยใช้ KM ในการพัฒนาองค์กร เป็นแผนการจัดการความรู้ของเขตพื้นที่ และนอกจากนั้นก็จะมีแผนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ แผนการจัดการความรู้ในเรื่องของ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และก็แผนการจัดการความรู้การพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการจัดอบรมความรู้พื้นฐาน การจัดการความรู้ให้กับบุคลากรในเขตพื้นที่ ขั้นตอนที่ 3 เป็นการจัดอบรมการใช้โปรแกรมของศูนย์บริหารจัดการความรู้เขตพื้นที่ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับบุคลากรในเขตพื้นที่ ขั้นตอนที่ 4 สำหรับขั้นตอนที่ 4 นั้นเป็นการประยุกต์ใช้ โดยใช้กิจกรรมชุมนุมนักปฏิบัติ ซึ่งใช้ในการประยุกต์ในการปฏิบัติงาน และมีการขยายผลสู่โรงเรียน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต1ได้จัดกิจกรรมตลาดนัดความรู้ของกลุ่มงาน และของบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต1โดยใช้กิจกรรมเรื่องเล่าเล้าพลัง ขั้นตอนที่ 5 หลังจากที่เราได้จัดตลาดนัดความรู้โดยใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ใช้เรื่องเล่าเล้าพลัง เราก็จะได้มีการจัดทำคลังความรู้ที่เป็นผลงาน Best Practice ของบุคลากรในเขตพื้นที่ เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงาน ขั้นตอนที่ 6 เป็นกิจกรรมยกย่องชมเชยบุคลากรในสังกัด ซึ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จะมอบรางวัลให้กับบุคลากรทุกคนที่ส่งผลงานเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ขั้นตอนที่ 7 เป็นกิจกรรมทบทวนหลังปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต1ได้มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลงานของแต่ละกลุ่ม โดยประเมินจากผลงานที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และผลงานที่เป็น Best Practice ของเขตพื้นที่ และบุคลากรในสังกัดค่ะ